ไม่อยู่แล้วว่ะ สงสัยมันขยับไปแล้ว เฮ้ยเฮียออฟบินได้
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
ออฟเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ไอออฟบินได้ <laughs> เฮ้ยไอออฟเป็นไรอ่ะ <laughs> ไอออฟบินได้เฉยเลยอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมจับจับจับไม่จับไม่เลยจับจับเร็วจับ
ไง เจ้าของเรือมาแล้ว
จับ
อ้าวเจ้าของเรือ
จับเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เฉยมึงนี่เองหาตัวนานออฟไอ้นี่กูหมดแล้วว่ะ อันนี้จับข้อมือหมดแล้ว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เร็วเร็วจับชิปโอชิปโอ
ไม่มีแล้วข้อมือกูหมดแล้ว
ให้ไปใหม่แล้วให้ไปใหม่แล้ว
คุณผมไม่ปลดล็อกครับเขาขึ้นเรือ
อ้าวเหรอ
ชิบหาย
ผมรู้แล้วว่าการครับเข้าปืนขู่ด้วยครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไหน จะปลดไหมจะปลดไหม อ๋อกูไม่มีชิปล็อกให้ใหม่เร็ว
เฮ้ยให้มันเผลอไปกดคลิปให้มันอ่ะ
คุณหมอคุณนะครับเขาไม่ปลด
Underwater
ปลดนะครับแต่เขาตีอย่างนี้
โอเคครับโอเคโอเค
เฮ้ยเผลอไปคลิปให้มันอ่ะ
เฮ้ยนายส่งอันนี้มาให้เราเดี๋ยวนี้เลยไอ้ที่ล็อกข้อมืออะ
ส่งอะไร
ที่ล็อกข้อมืออะส่งมา
แป๊บนึง
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเร็ว
เฮ้ยกดปืนจ่อดิ
ก็เร็วๆส่งมาเร็วๆไม่ส่งยิงนะเว้ย
ปืนรถปืน
รถปืนดิเอ้ายิงก็ยิงดิหมออยู่นี่ยิงก็ยิงดิ
เร็วๆ เดี๋ยวยิงหมอด้วย
ยิงแม่งเลยยิงแล้วให้แอดชุบใหม่
ไอ้ขบวนเรือจะลงเหรอวะ
ยิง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 เลย
เฮ้ยนายปลดล็อกเพื่อนเราก่อนนายขังเพื่อนเราบนเรือนานแล้วเนี่ยเพื่อนมันปวดเยี่ยวเนี่ย
นายถอยไปไกลเราไม่ค่อยชอบขี้หน้านายอ่ะนายหลบดินายตีหลายรอบหลายทีนะหลบไปดิ
นายอย่าพูดมากเร็วๆส่งคีย์ที่รัดข้อมือมาให้เรานี้งั้นยิงนะเว้ย เร็วๆอย่าลีลา เราให้เวลา3 วิอ้าวเฮ้ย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 โอ้โหปืนลั่น ปืนลั่นเก็บเอาหมอชุบหมอชุบเลยหมอชุบมาเลยหมอชุบมาเลยครับ เฮ้ยปืนไปเก็บไม่ได้วะ
ที่ล็อกอยู่ข้างหลังที่ล็อกอยู่ที่หลังที่ล็อกอยู่ข้างหลัง
ไอ้หมอมึงบ้าถือปืน
ที่ล็อกอยู่ข้างหลัง
ในวันที่ล็อกเก็บได้แล้ว โอเคเห็นแล้ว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 
เลย
มึงโดนกูแน่ เฮ้ยพูดไม่ฟังเหรอเล่นกับใครเล่นกับใคร มานี่มานี่ทะลึ่งทะลึ่งไอ้พวกนี้เห็นไหมคิดจะชักปืนยิงเหรอเพื่อนเล่นนะเพื่อนเล่นนะ ไหนเก็บปืนก่อน MP5 เดี๋ยวเหอะเฮ้ย magazine หายว่ะ เฮ้ย เฮ้ยหมอไปช่วยมันไหมเนี่ย อย่านะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เก็บแม็กมึงก่อน แล้วบอกให้นายปลดล็อกนายจะปลดล็อกดีๆไหม เราให้โอกาสนายครั้งสุดท้ายแล้วนะ
คุณหมอตัวดิมันไม่ทำมันไม่ให้ผมโอกาสไปเปิดเดินไปเรือเลยมันจะให้ผมปลดล็อกหมอดูแล้วกัน เนี่ยมันจี้ผมอยู่เนี่ย
ไปให้โอกาสแล้วปล่อยเปิดดิเอา อ๋อมึงรีบลงเลย
แต่ว่าเพื่อผมปลดมันผมจะตายไหม
ไม่ตาย ไปปลดเร็ว
ใช่คือนายไปไกลดิเดี๋ยวปลดให้เอาจริงแล้วไปไกลดิเดี๋ยวปลดให้
ได้ ไปแล้ว
มันไม่ปลดจริงนะเว้ย
ปล่อยแล้วไป
เออนู่นน่ะออกไปเลยอ้าวไม่ใช่โหแล้วล็อกไว้อย่างงี้ตายแล้ว
<laughs> นึงก็รีบปลดดิแล้วเราจะพาเพื่อนกลับบ้านไปซื้อแล้วเนี่ยซื้อของแล้ว เร็วๆ
นายรู้เปล่าเราเป็นใครเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ตัวเองกูจะรู้แม่งเป็นใครเนี่ยเร็วๆนาย
นาย สามโอเคตัวใครตัวมัน
ไม่ปลดใช่ไหมไม่ปลดใช่ไหมเฮ้ยไม่ปลดใช่ไหม
ยิงได้เลยครับยิงได้เลยครับ ตามสบายครับ
ไม่ปลดใช่ไหมเร็วๆนี่หนึ่งนัดแล้วนะ
ยิงเลย
เร็วๆ
ไปได้จะมาฆ่าผมดูดิขึ้นเรือผมจะมาฆ่าผมผมก็ล็อกดิ
<laughs> ใครไปฆ่านายวะก็บอกให้ปลดเพื่อนเราไม่เห็นเรือมาลายมาลอยไง
โอ้โห อย่า
เพื่อนเราไม่เห็นเรือนายลอยมันก็เลยสาหวังดีจะขับขึ้นบกให้ โหนายมันล็อกเพื่อนเราอีก
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับ
เร็วๆนายปลดเถอะกูไหว้ละ
ก็ขับนี่ขึ้นบกแล้วนี่ก็ขึ้นไปดิ ไม่นายดิสไปเลยงั้นอ่ะเดี๋ยวปลดเรือให้เถอะดิสไปแล้วเดี๋ยวปลดให้เพื่อนให้อ่ะสัญญาหมอเป็นพยานครับแอดมินเป็นพยาน
ได้เดี๋ยวดิสเลย ไปละดิสละ
ดิสไปเลย เออไป
ไปละกลับบ้านดีกว่า
มึงอย่าตุกติกมึงอย่าตุกติก
<laughs> ลงน้ำไอ้สัตว์เนียนหนีมัน
เดี๋ยวก่อนดิแล้วมึงไม่ปลดกูแล้วกูลุกปลดเพื่อนมึงเพื่อนมึงก็ยิงกูดิอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมึงก็นี่เนี่ยมึงก็กดปลดล็อกได้
คุณหมอดูมาดิ
กดตัวยูก็ได้แล้ว เร็วๆ
เกรียนวะ
กดตัวยูเนี่ยมึงกดตัวยู
ลงไม่ได้
อันแน่แน่มีดิฟกับดิฟกูไม่ลงไล่นะ
เหี้ย อ๋อได้ยัง
หมอเนี่ยรู้ป่ะมันทรมานผมมากเลยครับคุณหมอมันล็อกแขนผมอะแล้วมันก็จับผมเอาลากไปกับเรือเนี่ยแม่งขี่เรือหนีผมอะแล้วผมแม่งโดนลากกับน้ำอะหัวแตกหมดเลยเนี่ย
ยัง ครับครับ
เฮ้ยเพื่อนเราแหละจะปลดเดี๋ยวนายบอกจะปลดไง
ทรมานจริงนะครับคุณหมอ
นายโกหกเราเหรอ
เอ้า เห็นไหมคุณหมอมันไม่ดิสเห็นป่ะผมบอกแล้วให้มันดิสมันไม่ดิส
ก็ดิดไปแล้วเนี่ยเราจะกลับมาใหม่เนี่ย
อยู่
โหนายแม่งไม่ทำตามสัญญาว่ะ เราอยู่ด้วยไม่ได้นะนายเนี่ย
ไอ้นี่คนจะเล่นเกมนี้มันต้องมีความรู้พอสมควรนะ
นายไม่ปลดเราเพื่อนเราอะ เมื่อไหร่นายจะปลด
คำว่า disconnect เนี่ยอ่านไม่เห็นจะยากเลย
โถเราออกกด about กด about ออกไม่ขึ้น disconnect หรอกเอ้าเราไปแล้ว นายอย่าลืมปลดล็อกเพื่อนเรานะเดี๋ยวเราไปเยี่ยวแล้ว
ไปเลยไปเลย เออโชคดี
อย่าลืมปลดล่ะ
เออโชคดีโชคดี เออไม่เห็นชื่อนายดิสเราไม่ปลดหรอก
มาขึ้น abort มันไม่ขึ้นดิสถ้ากด Ultimate F4 มันจะขึ้นดิสถ้ากด abort มันไม่ขึ้น disconnect เข้าใจไหมเนี่ย
นั่นแน่
ไปแล้ว อย่าลืมปลดล็อกเพื่อนเรานะ
เหมือนกูมีเขาไงนะครับผม
อย่าลืมปลดล็อกเพื่อนเรานะเราไปละ
หมอดู คุณหมอดูมาดิ ให้กูหลุดไปได้นะ ไปดิ
บอกดูดิแล้วเฮ้ยนั่งปลดล็อกแล้ว
ไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงปลดล็อกเพื่อนกูก่อน ไอ้เหี้ยหมอปล่อยไอ้สัตว์ไอ้บัก เฮ้ยมึงกลับมาปลดล็อกเพื่อนกูก่อน ไอ้สัตว์เอ้ยไปละ เฮ้ยมึงกลับมาก่อน ไปกุ้งไม่ปล่อยไว้ทำไม เฮ้ยมึงกลับมา เฮ้ยกวนตีนเหรอฮะ โดนแน่มึงโดน ไปไหนวะ กวนตีนเลยสัส เฮ้ยหนีเหรอ หนีกูเหรอหนีกูเหรอ หนี เฮ้ยยกมือขึ้น เร็วๆกูเหนื่อย แดกเลยกูก่อนสัตว์หนีเหรอหนีกูเหรอ หนีเหรอ อืออือ อืออือ อือ ไหนวิ่งเหรอวิ่งวิ่งซิกแซกเหรอไอ้สัตว์ซิกแซกเหรอซิกแซกเหรอ ฮะฮะ กวนตีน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 เฮ้ยกวนตีนกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอ หมดแม็กไร้สัตว์ บ้ามีปืนไม่มีแม็กสำรองมึงมีได้ไงเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยกุ้งพากูว้าไปหามันดิ มึงเจอกูไปไหนขาหักเลยสัตว์เจ็บเจ็บมึงเจ็บ มึงเจ็บแล้วมึงเจ็บแล้วมึงเจอกูแน่ กูวิ่งล่ายันสุดแมปอะ
พี่ได้อัดแล้วเนี่ย
ตาย เห็นไหมบอกแล้วเจ็บเลย แต่ไงไม่เชื่อเรา
ไม่เป็นไรคุณหมออยู่
เรานักยิงในตำนาน
ปืนกระสุนปืนหมดแล้วดิ
หมดเดมึงไม่มีแม็กให้กูอ่ะมึงมีแต่แม็กปืนธรรมดา ทำไมไม่มีแม็กสำรองมั้งวะ เร็ว นายเนี่ยสมควรจะตายได้แล้วเนี่ยกลับไปปลดล็อกเพื่อนเราก่อนไป ฝั่งนู้นตรงนู้นเพื่อนเราอยู่นู่น ไปปลดล็อกเพื่อนเราก่อน เฮ้ยนายไปปลดล็อกเพื่อนเราก่อน หลุดเลยสัตว์จบแล้ว